Unleash the beast within.
เอาไปสลิปสติงเหมือนเดิมละไอ้เหี้ย มันออกมาก่อนไอ้เหี้ยแรดมาแล้วอะ
An ally has been defeated.
วายตายกูไปแล้ ว เฮ้ย ปึ๊บ ช่วยกูหน่อย
Well, this is a treat.
เอ้า ไอ้ควายแวนงู
Enemy onslaught.
สวนเลยจะเดินอะไรทำไมเล่า
Ultimate.
สวนสวน
You're in my hunting grounds.
สวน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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
An ally has been defeated.
นี่ไงสวนตั้งแต่แรกเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยสวนตั้งแต่แรกมันตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันไหนมันไหนนั่นไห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 น ไม่ง่วงนอนจบเกมนี้กูนอนเด้อ
Enemy bloodbath.
อะไรของมึงเนี่ยเอ้าไอ้ควาย
Hey,
หยอกเรียนนอนดอก
I can take care of myself.
อะไรเอ้าอะไรกูทุบขนาดนี้ไม่ได้อะ
Enemy bloodbath.
ดูดิมันทุบไม่ได้วะอะไรวะเกมกาก
เขาว่ามึงอะไรควายเกีย
Aid me!
ไปเล่นฟรีไฟยังดีเลยเมื่อ
Everything feels so
ใช่ไอ้เหี้ยเวนนั่นแหละ
foreign.
ควายลัดกู
กลัวตาย ควายโง่ เวนตายควายโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่
Enemy dominating.
ไม่ดูไม่ดูเวนไม่เหี้ยเจ็บจับเลย
Your tower has been destroyed.
No one's gonna chain me down.
Shut down.
ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยตายหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิเอลดอ
ใช่
Enemy ultimate.
เอ้า
วายหนีแต่กูไอ้เหี้ยมึงดูสิ
An enemy has been defeated.
เนี่ยจึงมึงกลับมาไอ้เหี้ย
Beast within.
เกมต่อไปขอเล่นอีเลนดอร์ดิ
Enemy dominating.
อืมกูจะเล่น
กูไม่ให้เล่นขอเล่นดึงยังไม่ได้เล่นเลย
Enemy
จะตายแล้ว
อ้าว
onslaught.
ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยลิงเนี่ยกระจอกชิบหาย
You're in my hunting ground.
ไปเล่น แล้วไปเล่น Free Fire กันไหม
อืม
อ้าวไอ้ขี้ย
เนี่ย Free Fire ตั้งหลายตาแล้ววันเนี้ยดูอะไรมันเดือได้ไอ้เหี้ยอือหือแวนโดนต่อยอย่างกากเลยวะ
Feel my
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะรับแม่งเนี่ยกูรอเอาเอราดอร์อย่างเดียวเลยกูบอกเลยจังหวะนี้
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
เอาเพื่อนกูเอา ช่วยไม่ได้เหี้ย
ไม่มีคนช่วยกูเลย
Enemy double kill.
มึงดูมันกวนตีนกูเอราดอร์
ไอ้เหี้ย
Enemy bloodbath.
ประมาณว่าไอ้เหี้ยนี่
Everything feels so
ไปแล้วไปจ้า
foreign.
มันไอ้เหี้ยเรียนมันไก่ที่หายเลย
จากหนึ่งหนึ่งเอราดอร์ว่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวละ
Your tower has been destroyed.
Aid me!
มาดิหนึ่งหนึ่งนะเทมาดา
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
Shut down.
ไหนว่ากูตายแหละ
Shut down. Enemy dominating.
มันจะตายขอของกูเกิดก่อนไอ้เหี้ยกูตายคุกแล้ว
Pursue the enemy. Raz.
กูก็มาลินลิงเนี่ย
Ho
ควายแวนนะแค่นี้เอา
An enemy has been defeated.
เอาแวนลาดไอ้เหี้ยแวนแวนแวนเอาตัวกากไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้คิวเลย
An enemy has been defeated.
ไว้ หนีทำไมอะ
An enemy has been
อืมรัดกู
หนีแน่
defeated.
เหี้ย
แล้วก็หนีไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็หนีมึงด้วยไอ้เหี้ยหนียังเก่งอะ
No one's gonna chain me down.
ใครร้ายมึงอีกแวนนะอารามลอกดีเอายืนดูเหี้ยอะไรอะ
An ally has been defeated.
มึงก็ไม่ลอกไอ้น้อยอารามเนาะมึงจะเดินไล่เป็นวัดเลยไงวะเนี่ยเขาไปลอกในป้อมเลยเออ
An enemy has been defeated.
Nice assist.
Hey, I can take care of myself.
เย็นเย็นตายเหี้ยนี่
An ally has been defeated.
เอ้ยแล้วฉันตีแล้วนี่หว่ามัน ดิ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มึงก็ ลอกตัวอารัมเอาไอ้ควายเอ้ยไอ้เป็นวัดไปได้หน่อย
อืม
Unleash the beast within.
อารัมไม่ล็อกสักทีอะพี่เอ้ย
Shut down.
เอาลาดกูอีกขอคิวหน่อยเถอะไอ้เหี้ยเอ้ย
An enemy has been defeated.
เออ แล้วกูไปแล้วไปแล้วจู้
An ally has been defeated.
เป็นตายเป็ดไอ้เหี้ยคิดเอาเถอะเป็นตายเป็ด
ตาย เก้าไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
ทำไมมันพูดอย่างนี้
An enemy has been defeated.
มาดีอย่าดูกูหลอย เฮ้ยมาเร็ว เฮ้ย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 เออพอดีพอดีเลยเดี๋ยว ไม่ได้แดกนี่
ใครโดนมึงเหรอ
สุก้าไง
อ๋อเหรอไปเตาเล่นมะ
วีละวีละ เดี๋ยวตัดพี่มันน้ำพี่แรด วู้ไม่ได้แดกกูหรอก
You're in my hunting grounds.
ฮ่าฮ่าขำขำเอาขำเอาขำ
สเต็ป มาออกไปสลิดสติงแทนละไอ้เหี้ย ดาบสายฟ้ากูหรอก
เป็นไรสัก
สติงสัตว์เหี้ยไอ้เหี้ยโดนกูเอาคืนที่ไอ้ ดาดองงอ่ะเอ้ยมันพูดจังวะ
Your tower has been destroyed.
น่าจะพูดจัง ซีแหละขอขอบ้าฟ้าเด้อ
Everything feels so foreign.
อืม
ขี้กูแตกก็รัวเลยมาแรงนะ สลิดสติงขี้มันแตกง่ายกว่าไงไอ้เหี้ย
อืม
ลอกดีล้ำมือสวยนั่นแหละน่ารัก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาร้านกู อะ ลำสุดยอดไอ้เหี้ยร้านไปเถอะไปด้วยไอ้เหี้ยไม่ช่วยแม่งดอก
You have defeated an enemy.
รอช่วยร้านอย่างเดียวแหละ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยร้านแต่กูเลยคุย
Let me get the buff.
No one's gonna chain me down.
Your team has destroyed a tower.
มึงจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะซูกาแล้วกูก็ทุบให้หนีหานี่
Ooh, well, this is a treat.
สวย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 
An ally has been defeated.
อุ้ย
Steal money.
Ultimate!
กูกูกูจะเป็นแท่งเหมือนอารัม
An ally has been defeated.
เหี้ย
Ultimate!
น่ะดูมันล้านเขาอีกแกน่ะ
Your team has destroyed a tower.
ดูสิ จะให้ละดอขาเกินนั่นแหละสวยละดอเอรอหนีดิ
Down.
เอลดอมีอันตีเอลดอมีก็เกิดดีกว่าตายซะหลับไม่อยากตายซะ เอลดอตามหรือจะโอ้โง่เลยเอลดอเนาะ มันหนีมึงละ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไงละดอเจอกูเอาจริงแน่ เอามาเอามาสวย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 ล้ำเอาโอ้ยไม่ดักเพื่อนกู
Hey, I can take care of myself.
ปังปัง
An enemy has been defeated.
ปังตายไปไปละกูเฮ้ยเพื่อนกู
An ally has been defeated.
ช่วยไม่ได้จริงไงขอโทษทีอะ
เราโคตรเจ็บอ่ะเพน่าเพน่าเกือบตายอ่ะ มาดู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  เอาดิเอาดิเอาดิ
หัวลองแพนด้า น่าเอาไม่ตายเอ้ย ขึ้นไปไหมวะ
อารัมแม่งได้ขี่
Onslaught.
อารัมแม่งลาดกูอีกแหละ
Nice assisting.
มาเหี้ยอะไรตอนนี้
ไอ้โง่
Bestial might!
เสียงมันเล็กน้อยเลยคนที่บอกแท่งโง่เมื่อกี้เนี่ย
กูนี่แหละพูด
ใคร <laughs> เสียงมันเด็กน้อยเลยแท่งโง่แท่งโง่
An enemy has been defeated.
แท่งมุ ง แท่งมุง
เออล้าเขาไอ้ละแวน
มงมง มงทั้งมันมี
An enemy has been
มงมงแท่งโง่ไอ้
แวนมึงจะล้าทำไมนักหนาแวนกูเริ่มจะ
defeated.
ไอ้ควายไอ้
โมโหมึงแล้ว
An ally has been defeated.
เหี้ยนาต ยา
อาญาตยาตีไหละแวนตีฟรีชิวๆเลย
Double kill!
นาตยาโดนนาตยาโดนไอ้อาญาขายเหี้ย
You're in my punching bag.
เรื่องธรรมดา
เดี๋ยวที่ ที่อาญาที่เกิด
ไอ้เหี้ยแวนไม่เป็นนี่เลยเว้ย
ถ้าตอนนี้ที่อาญาได้อันนี้เกมดอก
ไอ้ละดอไม่ได้ตึงอะไรเลยละดอเนี่ยกูอยากหนึ่งหนึ่งจริงๆไอ้เหี้ย
มาว่ะ
หมายถึงมันไอ้ควาย อย่าเกิดหลาย
ที่ที่อาญาตอนนี้
สวย
An enemy has been defeated.
แหละชุดเดียวหายนี่แหละไอ้เหี้ยกูเอาจริงจัด
กูไม่พูดละกูไม่พูดละ
อะไรพูดมาถู ว่า
Unleash the beast within.
กูจะซื้ออาญามา เอามาเล่นอยู่ ตอนนี้เห็น
ไอ้ละดอเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
อะไรนะไอ้ละดอเลยนะ
กูจะซื้ออาญามาคืนหัวมึง
โอ้ยไอ้หนีกูแล้วไอ้เหี้ยโดนหนีอย่างเดียวเลย ปัง
Ultimate.
โว้ยเอ้ย กูจะได้คิวอยู่แล้ว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
คุยนาตยาไอ้เหี้ย
Aid me!
สวยเลยสวย
ตายไส้มดไอ้เหี้ยดู
An enemy has been defeated.
สวยเลยสวยสวยเลยไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ย
Shut down.
เดี๋ยวนะมันตายแล้วนะมันตายแล้วมันตายให้มันรอดแล้ว หายละตายละมันตายละ โอ้เหี้ยตาย
Shut down.
ควาย
Dragon Lane.
ไอ้นั่นก็ตายกูอะใช่
An enemy has been defeated.
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
Clear minions in Dragon Lane.
ไอ้เหี้ยดิอะไรมังกรพ่อมึงอะไอ้ควาย
An ally has been defeated.
ก็ยังไม่เกิดเลยไอ้คลิปพ่อ อย่าดอกก็ดักหนึ่งหนึ่งอย่าหนึ่งหนึ่งก็ได้ละดอกเว้ย เอ้ย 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 ไม่
An
โอ้
เบื่อ
ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย อาญาได้คิว
Infinite Slayer has been defeated.
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้เฉยเลย
มึงดูกูจะช่วยเยอะกว่าแท่งอีกอะนะ
แข่งรอร้านนะไอ้เหี้ยมันจะช่วยเหี้ยเลย
ใช่ไหมเต่า
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยต่อตาย
An ally has been defeated.
อ๋อ
ไอ้เหี้ยชุดเดียวกูตายเออ ใหญ่ได้สวนกูบอกเลยตายแน่
ที่ไหน
ขนาดนั้น
You have defeated an enemy.
ตายซะแวน ซะ เว้ยเอ้ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่ออกก็เกิดดีกว่าเราก็ต้องออกก็นี่แม่งเดี๋ยวก็เกิดดีกว่าไอ้เหี้ย
ควยลิงกะโหลก
เอาเลย มึงอะกะโหลกไอ้ควายล้าแต่กูไอ้ควายอย่าเอออย่าปัญญาอ่อนอีกแก่โง่
มึงไงอยากเห็นไอ้แอซิสแอซิ สสี่เอง
Your tower has been destroyed.
แอซิสห้าเองไอ้ควาย
แล้วมึงล้ากูไม่ไหลไอ้ควายมึงแค่สี่เองมึงแค่สี่เองมึงอะไรไอ้ควาย
มึงดูอะไรดูอะไรสิบเก้า
กูแรงกูแรงใด
ไอ้แก่โง่ไอ้ควาย
กูแรงใด
An
มึงอะไดโง่
ครับ
ally has been
ไดโง่โง่ได
กลัวอะไรอ่ะเล่นรับ
defeated.
โง่โง่
ทำไม
ไดโง่โง่ไดโง่โง่ไดโง่โง่อย่ามึงอยู่ได้ได้ไงวะไอ้ควายนี่
An
ไอ้ เหี้ย
พี่ก็ไม่เหมือนมึงหรอกไอ้ควายอยู่แค่โกยเนี่ยไม่ทำได้
ally has been defeated. Defeat!